สวัสดีครับผม DJSEVEN Channel นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำแฮมเบอร์เกอร์กินกัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มีเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่ เนื้อไก่นี้หมักเองสับเองทำเองนะครับ เราไม่ซื้อนะครับ ผมไม่ซื้อเรามาทำเองหมักเองนะครับ เนื้อไก่นะครับ หมักไว้ แล้วก็มีสลัดมะเขือ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็แตงกวาที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ตามมาด้วยมายองเนสนะครับ มายองเนส
ไอ้มายองเนสไง
แล้วก็ซอสพริกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากไม่ชอบซอสพริกก็ใส่ซอสมะเขือก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ เอาละครับ ขั้นแรกก็ให้เพื่อนๆสับเนื้อไก่นะครับ สับเนื้อไก่ลงไปนะครับ สับสับสับให้เล็กเล็กๆเลยนะ เหมือนไก่สับนะครับ สับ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  แล้วก็ใส่พริกไทย เติมรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลาฝาเขียวนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆซอยผักนะฮะ ผักสลัดซอย ซอยผักสลัด แล้วก็ซอยหอมใหญ่ แล้วก็หั่นมะเขือนะครับนะครับ พอหลังจากที่เราทอดเนื้อที่เราหมักไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เนื้อหมักเองนะครับ ทำเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเบอร์เกอร์ของ DJSEVEN Channel ทำเองครับ ทุกอย่างทำเองหมดนะครับ เนื้อเราทำเองขนมปังเราซื้อเขานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ